สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนและผู้ปกครองนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะคุณนี้
สวัสดีค่ะคุณตุ๊ก
วันนี้นะคะคุณตุ๊กและคุณนี้
ครูนิค่ะ
มีเรื่องราวดีๆนะคะ เกี่ยวกับในเดือนนี้คือเดือนสิงหาคมนะคะ เด็กๆทุกคนทราบไหมคะว่าในเดือนสิงหาคมของเราคุณนี้มันมีวันสำคัญอะไร
วันที่ 12 สิงหาคือวันแม่แห่งชาติค่ะ
คุณนี้ทราบไหมคะว่าพระองค์ท่านมีพระนามเดิมว่าอะไร
มีพระนามว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์หรือในปัจจุบัน พระองค์มีพระนามว่าพระพันปีหลวงของประเทศไทยค่ะ
เด็กๆทราบไหมคะว่า พระองค์ท่านทำประโยชน์อะไรให้กับประเทศไทยเราบ้าง เด็กยุคใหม่นะคะ อาจจะยังไม่ทราบ คุณนี้ทราบไหมคะ
ทราบค่ะครูตุ๊ก
คุณนี้พอจะเล่าให้กับ เด็กๆของเราหรือว่าบุคคลที่สนใจฟังได้ไหมคะว่าพระองค์ท่าน
ได้ค่ะ
จนถึงปัจจุบันนี้พระองค์ท่านทำอะไรให้กับประเทศชาติของเราบ้าง
ได้ค่ะเด็กๆไปรับชมได้เลยนะคะเชิญเลยค่ะ
สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยที่ 11 กันนะคะ หน่วยที่ 11 เรื่องแม่ของฉันแม่ของแผ่นดิน พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามคุณครูนี้มาเลยค่ะ วันที่ 1 นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เดิมหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ กิติยากร พระราชสมภพเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2475 เป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร เป็นสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงได้มีการกำหนดให้วันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันแม่แห่งชาตินั่นเองค่ะ วันที่ 2 นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ พระองค์ทรงเสด็จเยี่ยมราษฎรทุกภาค ทอดพระเนตรความเป็นอยู่ ให้คำแนะนำโครงการศิลปอาชีพต่างๆ และพระองค์ยังได้ช่วยเหลือพระราชทานสิ่งของต่างๆ มากมายค่ะ วันที่ 3 นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องแม่ของเรา สาระที่ควรเรียนรู้นะคะก็คือ แม่เป็นผู้มีพระคุณสำหรับเรา เป็นผู้ให้กำเนิด และยังให้การเลี้ยงดู อบรม สั่งสอน ดูแลเราในทุกๆเรื่องเลยค่ะ หนูรักคุณแม่จังเลย อย่าลืมกอดคุณแม่ และบอกรักคุณแม่ทุกวันนะคะ วันที่ 4 นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง สัญลักษณ์วันแม่ค่ะ สัญลักษณ์วันแม่ก็คือดอกมะลินั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษคือ Jasmine นักเรียนลองอ่านตามครูนี้ดูนะคะ ดอกมะลิ Jasmine อีกรอบนะคะ ดอกมะลิ Jasmine เก่งมากๆค่ะ อย่าลืมนำดอกมะลิไปไหว้คุณแม่กันด้วยนะคะ วันที่ 5 นักเรียนจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การปฏิบัติตนในวันแม่ค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ในวันนี้นะคะก็คือ การปฏิบัติตนต่อพ่อแม่ การเป็นลูกที่ดี ควรเชื่อฟังคำสั่งสอน รักเคารพคุณพ่อคุณแม่ และที่สำคัญอย่าลืมช่วยเหลืองานบ้านด้วยนะคะ สำหรับเด็กคนไหนที่ไม่มีคุณแม่ก็สามารถแสดงความรักต่อผู้ปกครองที่เลี้ยงเรามาได้ค่ะ เช่น คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย หรือคุณลุงคุณป้าก็ได้ค่ะ เพราะบุคคลเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนคุณแม่ของเราเช่นกันค่ะ
คุณนี้คะ เมื่อกี้หลังจากชมวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เด็กๆน่าจะได้ประโยชน์หรือความรู้จาก หน่วยการเรียนรู้ที่เราส่งให้ไปนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ หลังจากนี้ไปคุณนี้มีอะไรคะ
ครูนี้และครูตุ๊กมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆคะ ถ้าเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาให้ครูตุ๊กและครูนี้ดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูนี้และครูตุ๊กขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ